แสงแดดของกรุงเทพแผดเผาผิวหนัง ท่ามกลางความวุ่นวายของตลาดคลองเตย ตำรวจร่างท้วมในเครื่องแบบที่ดูคับแน่นเกินไปนามว่าดาบตำรวจชาตรีกำลังเดินวางท่าอย่างหยิ่งผยอง ใบหน้าที่ชุ่มเหงื่อของเขาแดงก่ำด้วยความโกรธ วันนี้เงินค่าคุ้มครองที่เก็บจากพ่อค้าแม่ค้าดู เหมือนจะน้อยกว่าปกติ ไหนล่ะ เงินของพวกแก อย่าคิดว่าพอขายไม่ดีแล้ว จะเบี้ยวนะโวยแอม เขาตวาดใส่แม่ค้าขายผักคนหนึ่งที่ยืนตัวสั่นด้วยความกลัว บรรดาพ่อค้าแม่ค้าทำได้ เพียงก้มหน้ายอมรับชะตากรรม พวกเขารู้ดีว่าการต่อกรอนกับดาบชาตรี ก็ไม่ต่างอะไรกับการหาเรื่องใส่ตัว ตำรวจคนนี้ขึ้นชื่อเรื่องความโอหัง และไม่ลังเลที่จะใช้ความรุนแรงหากไม่ได้ ในสิ่งที่ต้องการ ท่ามกลางฝูงชน หญิงสาวหน้าตาสะสวย ผมยาวสลวยคนหนึ่งกำลังจ้องมองการกระทำของดาบชาตรีด้วยสายตาคมกริบ เธอชื่อมาลี สิบตรีหญิงมาลี ทหารบกหญิงที่กำลังปลอมตัวมาช่วยพ่อของเธอขายน้ำผึ้ง มาลีกำหมัดแน่น เธอเอือมระอากับการใช้อำนาจในทางที่ผิดของดาบชาตรี หลายวันที่ผ่านมาเธอได้ยินเสียงบ่นจากพ่อค้าแม่ค้าเรื่องการเก็บสวยที่หนักข้อขึ้นทุกวัน พ่อของเธอก็เป็นหนึ่งในเหยื่อเช่นกัน ใจเย็นๆนะลูก เสียงของพ่อเธอกระซิบราวกับอ่านใจของมาลีออก แต่ความอดทนของมาลีก็มีขีดจำกัด เมื่อดาบชาตรีเดินมาที่แผงขายน้ำผึ้งของพ่อเธอ และเรียกเก็บเงินด้วยน้ำเสียงเกรี้ยวกราด มาลีก็ไม่อาจทนได้อีกต่อไป ขอโทษนะคะคุณตำรวจ เราจ่ายไปแล้วเมื่อวานนี้ มาลีพูดด้วยน้ำเสียงเรียบแต่แฝงไปด้วยความเด็ดเดี่ยว ดาบชาตรีหันมามองมาลีด้วยสายตาดูถูก โอ้โห มีนางฟ้าอยู่ที่นี่ด้วย แต่ก็อย่าคิดว่าความสวยของเธอ จะทำให้รอดพ้นจากหน้าที่ไปได้นะ เขาตอบกลับด้วยน้ำเสียงเย่อหยัน มาลียิ้มบางๆ เป็นหน้าที่หรือเป็นการเก็บสวยคะ เธอท้าทาย ดาบชาตรีตกใจ เขาไม่คิดว่าจะมีใครกล้าต่อกรกับเขา ระวังปากหน่อยนะ แม่หนู เธอไม่รู้หรือไงว่ากำลังคุยอยู่กับใคร เขาคู่พลางก้าวเข้ามาใกล้ มาลีไม่ไหวติง เธอยืนตัวตรงจ้องมองดาบชาตรีด้วย สายตาเย็นชา ฉันรู้ดีค่ะ ว่าคุณเป็นใคร และฉันก็รู้ด้วยว่าสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่มันผิด บรรยากาศในตลาดเงียบกริบลงทันที พ่อค้าแม่ค้าต่างกลั้นหายใจด้วยความหวาดกลัวว่าอะไร จะเกิดขึ้นต่อไป ดาบชาตรีหัวเราะหยัน คิดจะสู้กับฉันเหรอ นึกว่าตัวเองเป็นใคร ฉันคือคนที่จะมาหยุดการกระทำอันเลวร้ายของคุณ มาลีตอบเสียงดังฟังชัด ดาบชาตรีก้าวเข้ามาอีกหนึ่งก้าว เงื้อมือขึ้นหมายจะตบหน้ามาลี แต่ก่อนที่ฝ่ามือจะสัมผัสแก้มของเธอ เท้าของมาลีก็ฟาดเข้าที่กรามของเขาอย่างจัง ดาบชาตรีเซตใหญ่หลัง เลือดสดๆไหลออกมาจากมุมปาก ทุกคนตกตะลึง พวกเขาไม่อยากเชื่อว่าหญิงสาวคนหนึ่งจะกล้าทำร้ายตำรวจ ดาบชาตรีกุมกรามที่เจ็บปวดรวดร้าว ดวงตาของเขามองมาลีด้วยความโกรธที่ลุกโชน แก แกจะต้องเสียใจ เขาคำราม มาลีตั้งท่าเตรียมพร้อม เธอพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ ฉันไม่กลัวตำรวจคอร์รัปชันอย่างคุณหรอก เธอพูดด้วยน้ำเสียงท้าทาย การต่อสู้ระหว่างตำรวจผู้โอหัง และฐานหญิงก็ได้เริ่มต้นขึ้น ดาบชาตรีลุกขึ้นยืนทั้งที่กรามยังปวดตุบๆ ดวงตาของเขาวาวโรด เขาไม่อาจยอมรับความอับยศนี้ได้ โดยเฉพาะต่อหน้าสาธารณชน แกหาที่ตาย เขาร้องลั่นพร้อมกับพุ่งเข้าใส่มาลี หมัดของเขาเหวี่ยงออกไป เต็มไปด้วยความโกรธแค้นและความอับอายที่แผดเผา แต่มาลีไม่หวั่นไหว การเคลื่อนไหวของเธอ คล่องแคล่วว่าองค์ไวสวนทางกับรูปร่างอุ้ยอ้ายของดาบชาตรี เธอหลบหมัดแรกได้อย่างง่ายดาย แล้วสวนกลับด้วยลูกแตะเข้าที่ชายโครง ดาบชาตรีถึงกับจุก ร่างใหญ่โตของเขาทำให้รักษาสมดุลได้ยาก หยุดเถอะอะครับ คุณตำรวจ อย่าทำเรื่องน่าอายเลย พ่อค้าบางคนในวงล้อมตะโกนขึ้น ความรู้สึกของพวกเขาปนเปกันระหว่างความกลัว และความอยากรู้อยากเห็น แต่ดาบชาตรีไม่สนใจ สมองของเขาเต็มไปด้วยความแค้น เขาบุกเข้าไปอีกครั้ง คราวนี้ใช้ไหล่กระแทกอย่างแรงหวังจะให้มาลีล้มลง มาลีปัดป้องกันโจมตีนั้น อย่างรวดเร็วและสวนกลับด้วยการตีศอกที่แม่นยำ ทุกการเคลื่อนไหวของเธอ ถูกคำนวณมาอย่างดี ทุกหมัดทุกเท้ามีเป้าหมาย ไม่ใช่แค่เพื่อทำให้หมดสภาพ แต่เพื่อสั่งสอน นี่ไม่ใช่แค่การทะเลาะวิวาทข้างถนน แต่มันคือแม่ไม้มวยไทย อันร้ายกาจที่ซ่อนอยู่ภายใต้รูปลักษณธรรมดาของแม่ค้าน้ำผึ้ง ลุงสมบัติ พ่อของมาลี มองลูกสาวด้วยความภาคภูมิใจและคนเป็นห่วง เขารู้ถึงความสามารถของมาลี แต่นี่เป็นสถานการณ์ที่แตกต่างออกไป มันคือการต่อสู้กับเจ้าหน้าที่รัฐ ลูกใครน่าลุงเก่งชะมัด พ่อค้าขายขนมคนหนึ่ง กระซิบถาม ลุงสมบัติ เพียงพยักหน้าเล็กน้อย ริมฝีปากปรากฏรอยยิ้มบางๆ ลูกสาวของเขาไม่เคยทำให้ผิดหวัง ดาบชาตรี เริ่มหอบหายใจ การเคลื่อนไหวของเขาช้าลง ในขณะที่มาลียิ่งจู่โจมอย่างดุดันมากขึ้น เข่าของเธอกระแทกเข้าที่ลิ้นปี่ของดาบชาตรีทำให้ตำรวจจอมกร่างไอโขกและกุมท้องไว้ หายใจหอบหน้าซีดเผือด พอเธออหนู สงสารเขา แม่ค้าคนหนึ่งร้องตะโกน แต่มาลีไม่ผ่อนแรง เธอรู้ว่าคนอย่างดาบชาตรีจะไม่หยุดจนกว่าจะได้ลิ้มรสความเจ็บปวดของความพ่ายแพ้อย่างแท้จริง ลูกแตกกลับหลังฟาดเข้าที่ใบหน้าของดาบชาตรีทำให้เขาล้มทั้งยืน นี่คือผลของความโลภของคุณนะ ดาบชาตรี มาลีพูดเสียงเย็นและเฉียบขาด เธอยิงหมัดแยบและครอสเข้าที่ใบหน้าของดาบชาตรีอย่างรวดเร็ว ตามด้วยลูกแตะตัดล่างที่ทำให้ดาบชาตรีทรุดลงไปนั่งกับพื้น ดาบชาตรีหอบหายใจหนัก มองมาลีด้วยสายตาหวาดกลัว เขาไม่เคยคิดเลยว่าจะถูกผู้หญิงคนหนึ่งอัด จนน่วมได้ง่ายดายขนาดนี้ ความเจ็บปวดที่กรามและช่องท้องเทียบไม่ได้เลยกับความอับยศอดสู่ที่ถาโถมเข้ามา มาลีเดินเข้าไปใกล้ แววตาของเธอไม่แสดงความปราณี นี่แค่เริ่มต้นนะคะคุณตำรวจ ยังไม่มีปืนจ่อหัวคุณ ดาบชาตรีกลืนน้ำลาย คำพูดนั้นแม้จะเอ่ยด้วยน้ำเสียงเรียบๆ แต่กลับเต็มไปด้วยการคุกคามจนทำให้เขาขนลุกไปทั้งตัว เขามองไปรอบๆ หวังว่าจะมีเพื่อนตำรวจเข้ามาช่วย แต่ก็ไม่มี มีเพียงสายตาดูถูกเหยียดหยาม และสะใจจากบรรดาพ่อค้าแม่ค้า เขายืนอยู่คนเดียว และความพ่ายแพ้ของเขาก็เป็นที่ประจักษ์แก่ทุกสายตา มาลีหันหลังเดินจากไป ทิ้งดาบชาตรีที่นอนหมดสภาพอยู่บนพื้นตลาด เธอรู้ว่าการต่อสู้ครั้งนี้ยังไม่จบ นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น และสำหรับดาบชาตรี นี่คือวันที่ความโอหังของเขานำมา ซึ่งหายนะที่เขาจะไม่มีวันลืม ตลาดคลองเตยสั่นสะเทือน คลิปวิดีโอการต่อสู้ระหว่างดาบชาตรี และหญิงสาวที่ต่อมาทราบชื่อว่ามาลี แพร่กระจายอย่างรวดเร็ว ในกลุ่มไลน์ของพ่อค้าแม่ค้า ดาบชาตรีที่กรามบวมเป่ง และศักดิษรีที่แหลกสลายถูก เพื่อนตำรวจที่เพิ่งมาถึงหลังเหตุการณ์ส่งบลงพาตัวส่งคลินิกที่ใกล้ที่สุด แต่ใบหน้าที่แดงก่ำของเขาไม่ได้เกิดจากความเจ็บปวดทางกายเท่านั้น แต่ยังมาจากความอับอายอย่างสุดซึ้งอีกด้วย ที่อีกฟากหนึ่งของตลาดนั้น แผงขายน้ำผึ้งของพ่อ มาลีและลุงสมบัติกำลังเก็บของ พ่อค้าแม่ค้าหลายคนเดินเข้ามาหา พร้อมกับกล่าวชื่นชม และขอบคุณ ขอบคุณมากนะ หนูมาลี ในที่สุดก็มีคนกล้าสั่งสอนไอ้ดาบชาตรีสักที แม่ค้าขายขนมคนหนึ่งกล่าว หนูมาลีเก่งมากเลย พวกเราจะได้เป็นอิสระจากไอ้พวกเก็บสวยนี่สักที อีกคนเสริม มาลีเพียงยิ้มบางๆ เธอรู้ว่าการกระทำของเธอจะตามมาด้วยผลที่ร้ายแรง แต่เธอไม่เสียใจเลย หัวใจของเธอสงบลงมาก เมื่อได้เห็นรอยยิ้มโล่งอกบนใบหน้าของพ่อค้าแม่ค้า จะไม่เป็นไรหรอลูก ไม่กลัวดาบชาตรีมันจะกลับมาแก้แค้นเหรอ ลุงสมบัติถามด้วยน้ำเสียงเป็นห่วง เขารู้ว่าลูกสาวของเขาแข็งแกร่ง แต่เขาก็รู้เช่นกันว่า คนมีอำนาจนั้นเจ้าเล่ห์เพียงใด มาลีมองหน้าพ่อ ไม่เป็นไรค่ะ พ่อ หนูเชื่อว่าสิ่งที่หนูทำมันถูกต้องอีกอย่างนะคะ พ่อ ถ้าหนูไม่ทำ แล้วเมื่อไหร่พ่อค้าแม่ค้าที่นี่จะได้ทำมาหากินอย่างสงบสุขล่ะคะ เธอพยายามปลอบพ่อ แม้ว่าในใจจะมีความกังวลอยู่เล็กน้อย เธอรู้ดีว่าสิ่งที่เธอเพิ่งทำลงไปนั้นเป็นการละเมิดวินัยร้ายแรงสำหรับทหาร แม้ว่าเธอจะไม่ได้อยู่ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่ก็ตาม ข่าวเหตุการณ์ที่ตลาดคลองเตยไปถึงหูผู้บังคับบัญชาของดาบชาตรีอย่างรวดเร็ว พันตำรวจเอกบุญมา ผู้กำกับการสถานีตำรวจจนครบาลคลองเตย เรียกดาบชาตรีเข้าพบในห้องทำงานทันที ใบหน้าของผู้กำกับบุญมาดูเคร่งเครียด นี่มันเรื่องอะไรกันหา ดาบชาตรี คลิปที่คุณโดนผู้หญิงซ้อมแพร่ไปทั่วแล้วนะ นี่มันทำให้วงการตำรวจเสื่อมเสียชื่อเสียง ผู้กำกับบุญมาตวาดลั่น พร้อมกับโยนแท็บเล็ตที่กำลังเล่นคลิปดังกล่าวลงบนโต๊ะ ดาบชาตรีได้ แต่ก้มหน้าไม่กล้าสบตาผู้บังคับบัญชา กรามของเขายังคงเจ็บระบม ครับท่านผู้กำกับ ผมไม่ทราบว่าผู้หญิงคนนั้นจะเก่งศิลปะป้องกันตัวครับ เก่งศิลปะป้องกันตัวอะไรกัน เห็นเห็นอยู่ว่าเขาตั้งใจยั่วยุคุณ แล้วทำไมคุณต้องไปเล่นด้วย แล้วเรื่องเก็บสวยนั่นล่ะ ผมได้ยินมาว่าคุณยังทำอยู่ เสียงของผู้กำกับบุญมาเบา ลงแต่แฝงไปด้วยการคุกคาม ดาบชาตรีมีท่าทีลนลาน มะ ไม่ใช่ครับ ท่านผู้กำกับ นั่นเป็นเรื่องเข้าใจผิดครับ ผู้กำกับบุญมาถอนหายใจยาว ผมไม่สนว่ามันจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดหรือไม่ แต่ที่แน่ ๆ คือคุณสร้างเรื่อง และทำให้องค์กรของเราต้องอับอาย ผมจะรายงานเรื่องนี้ขึ้นไปเบื้องบน เตรียมตัวรับการสอบสวนทางวินัยได้เลย ดาบชาตรีหน้าซีดเผือด การสอบสวนทางวินัยหมาย ถึงอาชีพของเขากำลังแขวนอยู่บนเส้นด้าย เขาไม่คิดเลยว่า แม่ค้าน้ำผึ้งคนเดียวจะสามารถทำลายทุกสิ่งทุกอย่างของเขาได้ ความแค้นที่เขามีต่อมาลียิ่งลุกโชน เขาสาบานว่าจะต้องแก้แค้นเรื่องนี้ ให้ได้ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม ขณะเดียวกัน มาลีกลับมาถึงค่ายทหารที่พักในย่านชานเมือง เธอถอดชุดพลเรือนออก และเปลี่ยนเป็นเครื่องแบบทหาร เธอรู้ว่าอีกไม่นาน เธอก็จะถูกเรียกตัวเช่นกัน เธอต้องเตรียมพร้อมรับผลที่ตามมาจากการกระทำของเธอ ไม่ว่าเจตนาของเธอจะสูงส่งเพียงใด เธอก็สูดหายใจเข้าลึกๆ ตระหนักว่าหนทางข้างหน้ายังอีกยาวไกล เก้านาฬิกาเช้า โทรศัพท์ของมาลีดังขึ้น ชื่อของผู้บังคับหมวดปรากฏบนหน้าจอ หัวใจของมาลีเต้นระรัว เธอรู้ว่าการเรียกตัวครั้งนี้ต้องมาถึง เธอสูดหายใจเข้าลึกแล้วรับสาย สิบตรีหญิงมาลีเข้ามาพบด่วน มีเรื่องสำคัญ เสียงของผู้หมวดผู้บังคับบัญชาของเธอดูจริงจัง รับทราบค่ะ ผู้หมวด มาลีตอบรับอย่างหนักแน่น เธอรีบจัดเครื่องแบบให้เรียบร้อย ก้าวเดินอย่างมั่น คงไปยังห้องของผู้บังคับกองพัน ในใจเธอเตรียมพร้อมสำหรับทุกความเป็นไปได้ เธอรู้ว่าทหารทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎระเบียบ และการกระทำของเธอที่ตลาด แม้จะมาจากเจตนาที่ดี ก็อาจถูกมองว่าเป็นการละเมิดจรรยาบรรณของทหาร โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเธอมีเรื่องกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ซึ่งอาจก่อให้เกิดความขัดแย้งระหว่างหน่วยงานได้ อีกด้านหนึ่ง ดาบชาตรีกำลังเข้ารับการสอบสวนทางวินัยอย่างเคร่งเครียด กรามที่ยังบวมอยู่ของเขาเป็นพยานเงียบถึงความพ่ายแพ้ เขาพยายามแก้ต่างว่าเขาถูกทำร้ายโดยไม่มีสาเหตุ และผู้หญิงคนนั้นเป็นผู้ยั่วยุ แต่คลิปวิดีโอที่แพร่หลาย และคำให้การของบรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่เริ่มกล้าออกมาพูดความจริงกำลังมัดตัวเขาอย่างแน่นหนา สรุปว่าคุณยอมรับว่าได้เรียกเก็บเงินนอกเหนือจากข้อกำหนดใช่ไหม เจ้าหน้าที่สอบสวนถามด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย ดาบชาตรีนิ่งเงียบ เหงื่อเย็นไหลซึมที่ขมับ เขารู้ว่าการโกหกมีแต่จะทำให้สถานการณ์เลวร้ายลง หลังจากนั้นครู่หนึ่ง เขาก็พยักหน้าอย่างจนใจ ครับท่าน ผมทำผิดไปแล้ว เจ้าหน้าที่จดคำรับสารภาพนั้น แล้วเรื่องผู้หญิงที่ทำร้ายคุณ คุณรู้ตัวตนของเธอไหม ดาบชาตรีเงยหน้าขึ้น ดวงตาของเขาฉายแววอาลาดแค้น เธอเป็นแม่ค้าน้ำผึ้งครับท่าน และผมได้ยินจากคนในตลาด ว่าเธอไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดา ท่าทางของเธอเหมือนทหารเลยครับ เจ้าหน้าที่สอบสวนขมวดคิ้ว ถ้าเป็นเรื่องจริง นี่จะกลายเป็นปัญหาที่ใหญ่กว่าเดิม กลับมาที่กองบัญชาการทหารบก มาลียืนอยู่ต่อหน้าผู้บังคับกองพัน พันโทไพศาล พันโทไพศาลเป็นผู้บังคับบัญชาที่เข้มงวด แต่ก็มีเหตุผล ด้วยสายตาที่เฉียบคมราวกับจะอ่านใจของผู้ใต้บังคับบัญชาได้ นั่งลง สิบตรีหญิงมาลี พันโทไพศาลกล่าว พร้อมกับชี้ไปที่เก้าอี้ตรงหน้า มาลีนั่งตัวตรง ผมได้ดูคลิปที่แพร่หลายนั่นแล้ว พันโทไพศาลเริ่มพูด น้ำเสียงของเขาสงบ นิ่งแต่เปี่ยมด้วยอำนาจ รวมทั้งรายงานจากสายข่าวของเราด้วย มีเหตุทะเลาะวิวาทระหว่างคุณกับเจ้าหน้าที่ตำรวจคนหนึ่ง คุณพอจะอธิบายได้ไหม มาลีสูดหายใจเข้าลึก เธอเล่าเหตุการณ์ที่ตลาดอย่างละเอียด ตั้งแต่เสียงบ่นของพ่อค้าแม่ค้า พฤติกรรมอันโอหังของดาบชาตรี จนถึงการตัดสินใจของเธอที่จะปกป้องตัวเอง และประชาชนตาดำๆ เธอไม่ได้พูดเกินจริง และไม่ได้ลดทอนความจริง แต่อย่างใด พันโทไพศาลรับฟังอย่างตั้งใจ บางครั้งก็พยักหน้ารับรู้ หลังจากมาลีเล่าจบ พันโทไพศาลนิ่งไปครู่หนึ่ง สิบตรีหญิงมาลี ผมเข้าใจเจตนาที่ดีของคุณ การปกป้องประชาชนเป็นหน้าที่อันสูงส่งของเรา แต่คุณก็รู้ดีถึงผลที่จะตามมาจากการกระทำครั้งนี้ คุณเป็นทหาร ทุกการกระทำของคุณส่งผลต่อชื่อเสียงของหน่วยงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมันเกี่ยวข้องกับตำรวจ พันโทไพศาลเน้นทุกคำพูด เรื่องนี้อาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหา ระหว่างสถาบันที่ใหญ่กว่านี้ได้ มาลีก้มหน้า เธอรู้ดี เธอไม่ต้องการทำลายความสัมพันธ์อันดี ระหว่างทหารและตำรวจ ผมภูมิใจในความกล้าหาญของคุณที่ปกป้องผู้อ่อนแอ พันโทไพศาลกล่าวต่อ น้ำเสียงของเขาอ่อนลงเล็กน้อย แต่ในฐานะทหาร คุณต้องรอบคอบในการกระทำมากกว่านี้ ผมจะจัดการเรื่องนี้ไม่ให้บานปลาย แต่คุณก็ต้องเตรียมพร้อมรับผลที่จะตามมาด้วย จะมีทีมสอบสวนจากส่วนกลางที่อาจจะเรียกคุณไปให้ข้อมูล เข้าใจไหม รับทราบครับท่านผู้พัน มาลีตอบอย่างหนักแน่น ทางสองแพร่งครั้งใหญ่กำลังรอมาลีอยู่ เธอได้ปกป้องประชาชน แต่อีกด้านหนึ่ง เธอก็ต้องเผชิญกับผลลัพธ์ที่อาจส่งผลต่ออาชีพทหารของเธอ แต่ในดวงตาของเธอนั้นมีความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้า เธอจะไม่ยอมแพ้หลังจากการเข้าพบพันโทไพศาล มาลีตระหนักว่าสถานการณ์ที่เธอเผชิญอยู่นั้น ซับซ้อนกว่าที่คิด ปัญหานี้ไม่ใช่แค่การทะเลาะวิวาทส่วนตัวอีกต่อไป แต่มีโอกาสที่จะก่อให้เกิดความขัดแย้งระหว่างสถาบันได้ แต่เธอไม่หวาดหวั่น หลักการในการปกป้องความถูกต้องและประชาชนของเธอ ยังคงแน่วแน่ อีกด้านหนึ่ง ดาบชาตรี ซึ่งอยู่ในระหว่างถูกสั่งพักราชการ และเผชิญกับโทษไล่ออก รู้สึกจนตรอก ความอับอายและความแค้นที่เขามีต่อมาลี ตอนนี้ผสมปนแปะกับความสิ้นหวัง เขารู้ว่าหนทางเดียวที่จะรักษาอาชีพของเขาไว้ได้ คือการปิดปากมาลีและบิดเบือนความจริง เขาเริ่มติดต่อคนรู้จักเก่าๆในวงการมืด เพื่อหาทางสั่งสอนผู้หญิงที่ทำลายชีวิตเขา หลายวันต่อมา ขณะที่มาลีกำลังช่วยพ่อที่แผงขายน้ำผึ้ง เธอรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่าง ชายหลายคนท่าทางน่าสงสัยเดินป้วนเปี้ยนอยู่รอบๆตลาด สายตาของพวกเขาเหลือบมองมาที่แผงของเธอเป็นครั้งคราว มาลีซึ่งมีสัญชาตญาณของทหารที่เฉียบแหลม รู้ได้ทันทีว่าเธอกำลังถูกจับตาดูอยู่ พ่อคะ เหมือนเราต้องระวังตัวมากขึ้นแล้วล่ะ มาลีกระซิบกับลุงสมบัติ มีคนคอยจับตาดูเราอยู่ ลุงสมบัติขมมวดคิ้ว ใครกันล่ะลูก หนูยังไม่แน่ใจค่ะ แต่สังหรณ์ใจไม่ดีเลย อาจจะเกี่ยวกับดาบชาตรีนั่นแหละ มาลีตอบพลางกวาดสายตามองไปรอบๆวันรุ่งขึ้น ขณะที่มาลีกำลังเดินไปที่ท่ารถเพียงลำพังหลัง จากส่งพ่อกลับบ้าน มอเตอร์ไซค์ไม่มีป้ายทะเบียนคันหนึ่ง ก็มาจอดข้างๆเธอ ชายร่างใหญ่สองคนสวมหมวกกันน็อกเต็มใบ จ้องมองเธออย่างไม่วางตา มาลีก้าวเท้าเร็วขึ้น แต่มอเตอร์ไซค์คันนั้นก็ยังตามมา ทันใดนั้น ชายคนหนึ่งก็กระโดดลงจากรถแล้ว พยายามกระชากกระเป๋าของมาลี มาลีหลบตามสัญชาตญาณ พร้อมกับปล่อยหมัดเข้าที่ท้องของผู้จู่โจมอย่างรวดเร็ว ชายคนนั้นเสถอยไป แต่เพื่อนของเขาก็รีบเข้ามาช่วย ส่งกระเป๋ามาอีดอก ชายคนที่สองตวาด มาลีไม่กลัว เธอรู้ว่านี่เป็นฝีมือของดาบชาตรี เธอใช้ทักษะการต่อสู้ของเธอ อย่างคล่องแคล่ว ลูกถีบตรงพุ่งเข้าที่หน้าอกของชายคนแรก จนเขาล้มลงไปกองกับพื้น ชายคนที่สองพยายามจะใช้มีดเล็กๆแทง แต่มาลีใช้แขนปัดป้องไว้ได้ทัน ก่อนจะบิดแขนแล้ว ทุ่มเขากระแทกลงกับพื้นถนน ชายทั้งสองร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวด พวกเขาไม่คิดว่าผู้หญิงที่พวกเขาหมายหัว จะมีความสามารถในการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมขนาดนี้ มาลีจ้องมองพวกเขาอย่างดุดัน ใครสั่งพวกแกมา เธอถามด้วยน้ำเสียงข่มขู่ ชายทั้งสองมองหน้ากัน ไม่ยอมตอบ บอกมา หรืออยากจะเสียใจไปตลอดชีวิต มาลีคู่พลางเหยียบลงบนมือของชายคนหนึ่ง โอยโอยยอมแล้วครับคุณผู้หญิง ดาบชาตรีเป็นคนสั่งมาครับ ชายคนนั้นร้องครวญครางทนความเจ็บปวดไม่ไหว เขาบอกให้มาสั่งสอนคุณผู้หญิงเฉยๆครับ มาลีกำหมัดแน่น เป็นไปตามที่เธอคาดไว้ ดาบชาตรีไม่ได้เป็นแค่คนโอหัง แต่ยังขี้ขลาดและเจ้าเล่ห์อีกด้วย เธอจะไม่มีวันยอมเรื่องนี้ การคุกคามครั้งนี้ไม่ได้มุ่งเป้ามาที่เธอคนเดียว แต่ยังรวมถึงครอบครัวของเธอ และอาจเป็นภัยต่อความปลอดภัยของพ่อค้าแม่ค้าคนอื่นๆ ที่เคยให้การเป็นพยานด้วย พวกแกสองคนไปให้พ้น อย่ามายุ่งกับฉันอีก ไม่อย่างนั้น ฉันรับรองว่าพวกแกจะไม่ได้เห็นเดือนเห็นตะวันอีกเลย มาลีเตือนอย่างเฉียบขาด ชายทั้งสองรีบลุกขึ้นเดินโซซัดโซเซหนีไป ทิ้งมอเตอร์ไซค์ของพวกเขาไว้เบื้องหลัง มาลีมองตามหลังพวกเขาไป ดวงตาของเธอวาวโรจน์ด้วยความโกรธ ดาบชาตรีล้ำเส้นเกินไปแล้ว ถึงเวลาที่ต้องให้บทเรียนที่แท้จริงกับเขาสักที ครั้งนี้เธอจะไม่เล่นด้วยอีกต่อไป เธอต้องจัดการให้เด็ดขาดเพื่อยุติการคุกคามของดาบชาตรีให้สิ้นซาก ความตั้งใจของมาลีแน่วแน่แล้ว การคุกคามที่ดาบชาตรีทำโดยการจ้างอันธพาลคือจุดสูงสุดของความโอหัง และอาชญากรรมของเขา มาลีรู้ว่าเธอไม่สามารถเล่นตามเกมได้อีกต่อไป เธอต้องจบเรื่องทั้งหมดนี้เพื่อความปลอดภัยของตัวเอง ครอบครัว และบรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่ต้องอยู่อย่างหวาดกลัวมาโดยตลอด วันรุ่งขึ้น มาลีไม่ได้ไปช่วยพ่อที่ตลาด เธอสวมเสื้อผ้าสีเข้มและหลวมที่ช่วยให้เคลื่อนไหวได้อย่างคล่องตัว ภายใต้เสื้อแจ็คเก็ตของเธอ มีบางสิ่งซ่อนอยู่ ซึ่งจะเป็นตัวตัดสินทุกอย่าง เธอสืบหาที่อยู่ของดาบชาตรีที่กำลังอยู่ในช่วงพักราชการ และพบว่าตำรวจคนนั้นกำลังนั่งอยู่ที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่งชานเมือง ห่างไกลจากความวุ่นวายในตลาด ดาบชาตรีดูหงุดหงิด บางครั้งก็สบถอออกมา และแตะเก้าอี้ใกล้ตัว มาลีเดินเข้าไปหาดาบชาตรีด้วยฝีเท้าที่สงแปะมั่นคง ดาบชาตรีที่กำลังจมอยู่กับความคิดของตัวเองไม่ทันสังเกตเห็นการมาของมาลี จนกระทั่งผู้หญิงคนนั้นมายืนอยู่ตรงหน้าเขา รีดไถเงินชาวบ้านไปได้เท่าไหร่แล้วล่ะ ดาบชาตรี เสียงของมาลีเย็นเยียบจนทำให้ดาบชาตรีสะดุ้งโหยง ดาบชาตรีเงยหน้าขึ้น ดวงตาเบิกกว้างเมื่อเห็นมาลี ใบหน้าที่เคยแสดงความหงุดหงิดบัดนี้ ซีดเผือด แก มาที่นี่ทำไม เขาร้องออกมาพยายามจะลุกขึ้น แต่ขาทั้งสองข้างกลับอ่อนแรง ฉันมาเพื่อจบเรื่องเร็วๆของคุณ มาลีตอบ น้ำเสียงของเธอ เปี่ยมไปด้วยอำนาจ คุณข่มขู่ฉัน ถึงขนาดจ้างอันธพาลมาทำร้าย คุณมันคนขี้ขลาด ดาบชาตรี ดาบชาตรี กลืนน้ำลาย เขาพยายามรวบรวมความกล้า ฉันจะรายงานผู้บังคับบัญชาของแก แกโดนไล่ออกแน่ มาลียิ้มเย้ย เชิญเลย แต่ก่อนหน้านั้น เรามีเรื่องต้องสะสางกัน ดาบชาตรีแม้จะหวาดกลัว แต่ก็ยังพยายามจะต่อสู้ เขาคว้าขวดซีอิ๊วบนโต๊ะแล้วขว้างใส่มาลี ก่อนจะพยายามวิ่งหนี แต่มาลีเร็วกว่า เธอหลบได้อย่างง่ายดายแล้วฟาดแข้งเข้าที่น่องของดาบชาตรีอย่างรวดเร็ว ตำรวจร่างท้วมล้มลงไปกองกับพื้น ร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวด คิดว่าจะหนีพ้นเหรอ มาลีพูดพลางก้าวเข้าไปใกล้ ดาบชาตรีคลานถอยหลัง ดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว อย่าเข้ามานะ ฉันเป็นตำรวจนะ ตำรวจแบบไหนกัน นักรีดไถ คนขี้ขลาด และอาชญากรมาลีสวนกลับอย่างไม่ปราณี เธอฉุดกระชากดาบชาตรีไปยังมุมที่ลับตาคนในร้าน ดาบชาตรีพยายามขัดขืน แต่ทุกการเคลื่อนไหวของเขาก็ถูกมาลีทำลายลงอย่างง่ายดาย เธออัดเขาด้วยการผสมผสานระหว่างหมัด และลูกแต่มวยไทยที่ร้ายกาจไม่เปิดช่องให้เขาได้โต้ตอบแม้แต่น้อย ดาบชาตรีนอนหมดสภาพ ร่างกายบอบช้ำ หายใจหอบเหนื่อย พอแล้ว พอแล้ว ดาบชาตรีครวญคราง น้ำตาไหลอาบแก้ม เขาพ่ายแพ้อย่างราบคาบ ความเจ็บปวดทางกายนั้น เทียบไม่ได้เลยกับความกลัวที่เกาะกุมหัวใจเขาอยู่ มาลีหยุดทำร้ายดาบชาตรี เธอหอบหายใจเล็กน้อย แต่สีหน้ายังคงแน่วแน่ จากนั้นเธอก็หยิบบางสิ่งออกมาจากใต้เสื้อแจ็คเก็ต ปืนพกหนึ่งกระบอก ดวงตาของดาบชาตรีเบิกโพง เขามองสลับระหว่างวัตถุในมือของมาลีกับใบหน้าของเธอ เขาเห็นความเด็ดขาดและความโกรธเกรี้ยวในแววตานั้น เขารู้ว่ามาลีไม่ได้ล้อเล่น มาลีขึ้นนกปืน เสียงคลิกที่ดังลั่นในความเงียบทำให้ดาบชาตรีสะดุ้งสุดตัว ปากกระบอกปืนเย็นเฉียบจ่ออยู่ที่หน้าผากของดาบชาตรี นี่คือผลของความโอหัง ความโลภและความชั่วร้ายของแก มาลีกล่าว เสียงของเธอสั่นเครือ แต่เต็มไปด้วยการเน้นย้ำ จำวันนี้ไว้ให้ดี ดาบชาตรี จำไว้ว่าแกเคยโดนผู้หญิงที่แกดูถูกอัดจนน่วม และเอาปืนจ่อหัว นี่คือบทเรียน เพื่อที่แกจะได้ไม่ไปรังแกชาวบ้านตาดำๆอีก ดาบชาตรีทำได้เพียงพยักหน้า ร่างกายของเขาสั่นเทาอย่างรุนแรง เขาไม่กล้าพูดอะไรออกมาแม้แต่คำเดียว ภาพของความตายแวบเข้ามาในหัว เขาไม่เคยรู้สึกไร้ทางสู้ และหวาดกลัวเช่นนี้มาก่อนในชีวิต มาลีลดปืนลงแล้วเก็บเข้าที่เดิม เธอจ้องมองดาบชาตรีเป็นครั้งสุดท้ายด้วยสายตารังเกียจ จากนี้ไปก็ใช้ชีวิตอย่างสงบซะ อย่าได้สร้างเรื่องอีก ถ้าไม่อย่างนั้น ฉันรับรองว่าแกจะไม่มีวันอยู่อย่างสงบไปตลอดชีวิต เธอคู่ทิ้งท้าย มาลีหันหลังและเดินจากไป ทิ้งดาบชาตรีที่นอนหมดสภาพ ไร้เรี่ยวแรง เต็มไปด้วยความหวาดกลัว และความอับยศอดสูอย่างหาที่เปรียบมิได้ เหตุการณ์นี้คลิปวิดีโอที่ทำให้เขาเสื่อมเสีย ชื่อเสียง หมัดแล้วหมัดเล่า และการถูกปืนจ่อหัว จะกลายเป็นฝันร้ายที่ตามหลอกหลอนเขาไปตลอดชีวิต